เอาละครับผมขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ ในวันนี้นะครับ ผมจะมาแนะนำการลงเล่นจากประสบการณ์ที่ผ่านมาอย่างโชกโชน สอง วันเต็มนะครับ <laughs> ของ Danger Close รอบใหม่เป็น Type A Type B เป็นบอสตัวใหม่เลยนะ โอเคครับ ก็ขอเกริ่นก่อนว่าบอส สองตัวนี้นะครับ ผมยังไม่ได้เล่นตัวด้านล่างที่เป็น Solatitio อะไรสักอย่างหนึ่งนี่ยังไม่ได้ลงเนาะ แต่การที่ผมไปประมือกับตัว Nervier ข้างบนมาบอกได้เลยว่าไอ้ Type A Type B ที่ผ่านมารอบที่แล้วที่เป็นหุ่นยนต์นะครับ น่าจะตกกระป๋องไปเลยนะ เพราะอันนี้มันตึงมากอะรู้สึกว่าเล่นแล้วปวดหัวที่สุดเลยนะครับ <laughs> ก็วันนี้ที่จะมาไกด์นะครับ ตัวผมเองก็ได้เคลียร์บอสเลเวลสาม Nervier ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ในวันนี้เนาะ สกอร์ที่ทำได้ดีที่สุดก็คือตามที่เห็นเลยครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อยหกสิบสาม ซึ่งเป็นสกอร์ที่คิดว่าน่าจะสุดๆสำหรับผมแล้ว เพราะว่าลงมาเล่นอ่าลองรีลงอีกหลายๆรอบก็ ก็จบได้แต่มันก็สกอร์ใหม่ไม่ขึ้นนะครับ ประมาณนี้เรามาดูกันในส่วนของการฟอร์มทีมนะครับว่าควรจะเอาตัวอะไรลงกันบ้างเนาะ มาที่ยานกันก่อนเลยครับ ยานนี่ top top เซิร์ฟเวอร์นะครับเขาใช้กันก็คือ Enterprise นะครับ ไม่ค่อยจะมีลำอื่นโผล่มาให้เห็นเลย ผมว่า Enterprise นี่ก็ตอบโจทย์สุดๆแล้วนะครับสำหรับในการลงบอส Type A Nervier นะครับ อ่ะ เรามาดูกันที่ตัวที่ห้ามขาดเลยสำหรับการตีบอสตัวนี้นะ ก็คือ Edel Miner นะครับผม บอกเลยว่าถ้าใครไม่มีนะ น่าจะจบบอสยากมากครับ ของต้องแน่นจริงต้องแบบ full มากอะถึงจะจบได้นะครับ เอเดลเป็นตัวเลือกที่สุดๆแล้วนะครับสำหรับ week นี้นะฮะ อ่า ตัวแรกคือเอเดลนะครับผม แล้วก็น้องเรจิน่าแมคเกรดี้ก็ใช้ต้องใช้นะครับ เป็นตัวสร้างโล่ให้ทีมนะครับ ให้ทีมเราไม่แตกไปซะก่อนนะครับ มันค่อนข้างจะดีเลยนะฮะ แล้วกับริเวตใช่ไหม มีริเวตอีกตัวหนึ่ง สามตัวนี้นะครับผม สามทหารเสือสำหรับ week นี้เลย เพราะว่าเป็น อี เอส พี อาร์ ทีมนะ ได้ buff มานะครับ ให้ตีแรงขึ้นสำหรับบอสตัวนี้นะ อ่า สามตัวนี้ก็โอเค อีกตัวหนึ่งนะครับผม ที่ขาดมาได้คู่กับเอเดล ผมคิดว่าน่าจะเป็นโรเซเลียนะครับผม อยู่ไหนวะโรเซเลีย นี่ฮะโรเซเลีย โรเซเลียเป็น อ่า counter air unit ใช่ไหม ซึ่งบอสมันจะไม่ตีภาคอากาศซะส่วนใหญ่นะครับ จะทำให้โรเซเลียได้ยิงฟรีซะเยอะเลย ซึ่งถ้ามันตายก็แสดงว่าโดน ulti บอสเล่นงานนะครับ ประมาณนั้นสำหรับโรเซเลียเนาะ ควรจะมีนะครับ อืม ไปกันต่อเลย ไปกันต่อที่ Striker Striker นะครับ ถ้าจะให้แนะนำใช่ไหม จะมีที่เล่นได้อยู่หลายตัวเลยนะครับ ประมาณนี้ ตูดใหญ่อยู่ไหน ตูดใหญ่ โอเค โอ้ย ตูดใหญ่นะครับ อืม และอีกตัวหนึ่งก็อยู่ที่ว่าถ้าใครมีก็เอามาเล่นขำๆได้นะ <laughs> ส่วนตัวผมเอามาเล่นแล้วรู้สึกว่ามันจบอะ เคยเอายูนาออกไปเปลี่ยนเป็นตัวอื่นมามัน มันไม่ทันนะครับ ผมคิดว่ายูนาน่าจะ สปริงฟิลหรือเกื้อ มันน่าจะโอเคสุดสำหรับสำหรับผมนะ เพราะว่าตัวอื่นมันผมไม่ได้ปั้นมาให้มันโหดเท่ายูนานะครับ ก็เลยตัดสินใจเอาถึง cost มันจะเยอะแต่มันก็ยืนได้นานอยู่ ก็เป็นทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งนะครับ ถ้าจะเป็น Ranger ตัวอื่น Ranger ที่ใช้ได้ก็จะมีไคหว่องแล้วก็กาอึนใช่ไหม ไคหว่องกาอึนนะครับ ประมาณนี้ นี่นะครับ เอาไคหว่องมาก็ได้เพื่อการทีมแตกนะครับ แล้วก็สองตำแหน่งสุดท้ายนะ เราจะให้อยู่ที่ support นะครับ support เฉินเชียกับซอยุน step เดิมเลยนะครับ เหมือนบอสรอบที่แล้วเลยนะครับ อ่ะ ห้ามขาดนะ ซอยุนกับเฉินเจียนะ ก็คือประมาณนี้ทีมที่ผมจัดแล้วเล่นผ่านนะครับ จะเห็นได้ว่าตัว damage ซะส่วนใหญ่ของผมมัน อ่า ไม่ได้ข้ามขีดจำกัดให้มันเป็นร้อยสิบอะไรอย่างนี้นะ มันก็เลยเวลาจบบอสมันจะประชันชิดนิดนึง เออ ประมาณนั้น <laughs> ซึ่งถ้าใครปั้นมาก็โชคดีไปนะครับ ส่วนตัวไม่ได้ปั้นเลยครับ โอเค แล้วก็ support นะครับ support ที่เล่นได้ ใช่ support ที่เล่นได้ ยังฮาริมด้วยนะครับ ยังฮาริมกับเอเวอร์ลินก็คือน่าจะมีแค่สองตัวนี้ที่รู้สึกว่าโอเคสำหรับการลงบอสนะ ตัวอื่นมันยังไม่ประสิทธิผลมากที่สุดเท่าที่ควรนะครับ ประมาณนี้ อ่ะ จะให้ประมาณนี้แล้วกัน เอาไว้คร่าวๆนะครับ ถ้าใครมีตัวไหนเอามาแทนได้นะ อย่างเงี้ย ถ้าใครคิดว่ากาอึนร้อยสิบแทนไคหว่องก็ได้นะ ไคหว่องนี่ผมเอามาเล่นเป็น damage นะครับ เห็นปะ ใส่ตีไวก็คือไม่ได้เน้นวางโล่เลย เน้นตีเลยนะครับ ประมาณนี้เลย เราพูดพร่ำทำเพลงมาเยอะแล้ว เราไปประหน้าบอสกันเลยดีกว่านะครับผมก็ไปดูการเล่นคร่าวๆได้เลยครับ ครับผมก็จะขอพูดถึง phase บอสคร่าวๆก่อนเลยเนาะ phase บอสแบ่งสาม phase ตามเลือดบอสเลยนะครับ ซึ่ง phase ที่เราควรจะโฟกัสมากก็คือ phase หนึ่งและ phase สามนะครับ ก็ใน phase แรกนะครับที่ระวังคือ skill บอสนะครับ จะมี skill ผลักเมื่อเธอจะเข้าสู่ phase ที่สองครับ อย่างนี้เลย ก็จะเป็นการผลักทีมของเรานะครับ ให้ไปชิดกับยาน ซึ่งมันจะเสียเวลามากเลยนะครับตรงนี้ ก็ถ้าไม่อยากจะให้เสียเวลาดันกิกี้มาชนบอสใหม่นะครับ ก็เราควรจะดอง ulti ของเกือบทุกตัวที่เป็น damage เอาไว้นะครับ เอาไว้ให้ สามารถเข้าสู่เฟสสองบอสเพื่อจะวางตัวใกล้บอสได้มากขึ้นนะครับ อ่า ก็จะเป็นการร่นระยะเวลาให้จบบอสได้ไวขึ้นนะครับ โอเค แล้วก็เฟสที่สามนะครับ หรือเฟสเลือดสุดท้ายของบอสเนาะ ก็จะเป็นช่วงที่หืดขึ้นคอมากนะครับ เพราะว่าบอสจะมีทั้งสร้างหมอกพิษนะครับ หรือว่าผลักกระเด็น รวมทั้ง knock up อะไรอย่างนี้ด้วย ซึ่งจะทำให้ทีมเรา บอกเลยว่ารี damage ได้ช้ามากนะครับ มันจะสะดุด ซึ่งตรงนี้ก็ต้องวัดดวงกันหน่อยนะครับ เพราะว่าถ้าใครไม่อยากให้สะดุดอะไรอย่างนี้เราควรจะ ใช้ iframe ให้เกิดประโยชน์นะครับ ก็คือกด ulti ให้ พอดีกับช่วงที่บอส ulti เฟสสุดท้ายนะครับ ประมาณนี้เลย ก็นี่ก็จะเป็น trick การเล่นคร่าวๆที่ผมพอจะรู้มาบ้างนะครับ โอเคก็เดี๋ยวจะพาไปดูในส่วนของ กีกี้ที่ควรระวังนะครับผมก็ ในตัวแรกเลยก็จะเป็นกีกี้ลอยได้นะครับ กีกี้ตัวนี้ก็ตามที่เขียนครับ มันจะสร้างความวุ่นวายอย่างมหาศาลนะครับ ควรจะเคลียร์มันไปก่อน แล้วก็ตัวข้างล่างก็จะเป็น sniper นะครับ ก็ความแรงมันเรียกได้ว่าฮิลเด้ยังยืนไม่ค่อยจะไหวเลยนะ เอาจริงๆ ก็คือ ควรจะดันไปถึงหน้าบอสให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเร็วได้นะครับ เพื่อที่จะ เคลียร์มอนพวกนี้เวลาลงมาปุ๊บมันก็จะได้ม่องเท่งในทันทีเลยนะครับผม อืม ก็ในส่วนของคลิปที่ผมทำการลงบอสนะครับ ผมได้ลงไว้แล้วนะครับ จะทิ้ง Link ไว้ข้างใต้ด้วย ก็ไปดูกันได้นะครับ ก็คือคลิปก่อนหน้าคลิปนี้นั่นแหละ โอเคครับ สุดท้ายนี้ก็ฝากกด Like กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ก็ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ แล้วก็จะฝากเกียร์เล็กๆน้อยๆไว้ท้ายคลิปนะครับ เอาไว้ดูกันได้ โอเค บ๊ายบาย